เพื่อการศึกษา พระไตรปิฎก ที่เป็นความรู้ทางธรรมควบคู่กันไป จึงจะเป็นพระที่ดีที่สมบูรณ์ มีความรู้ไปสั่งสอนพุทธศาสนิกชนได้
ทุกท่าน ที่กรุณาให้เกียรติ มาเป็นประธานในพิธี และร่วมพิธี ก็เพียง
รายชื่อผู้สอบผ่านบาลีสนามหลวงเปรียญธรรม4ประโยคนะครับ พระมหาสุวรรณกิติคุโน สามเณรธนาการแม่กาสิน เสร็จแล้วก็
7ค่ะดร.ถาวรันทิพย์เจริญมาลีค่ะขอเรียนเชิญค่ะ ลำดับที่18ค่ะนางสุภาวดีละมุน
รองเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมาเป็นรุ่น ปฏิบัติหน้าที่แทน ประธาน
กราบนิมนต์เข้านั่งที่เดิมนะครับ ก็ให้ผู้มีเกียรตินะครับที่ นั่งอยู่นะครับก็ดูพระคุณท่านนะครับว่า1 2 3เป็นอย่างไรนะครับเวลาเข้ารับกิจบัติพูดทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาก็จะได้ เป็นแนวเดียวกันนะครับรายชื่อผู้สอบผ่านนักธรรมชั้นตรีนะครับ กับนิมนต์สามเณรพัสกรงามจิต สามเณรอภิสิทธิ์สมัครพันธ์ สามเณรปวลิตพึ่งน้อย สามเณรเกียรติศักดิ์ผุย รานวงศ์สามเณรปวีกรเลิกนอก สามเณรธราวิทย์สังแดง สามเณรเลิศ สำราญวงศ์